เร็วเร็ว ขึ้นแล้วกระโดด พ่อในพ่อลองขับไปนิดนึงเดี๋ยวดูไฟ นี่ทุกคนมันมีไฟแล้วนะทุกคน นี่ ดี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 พ่อทำไมไฟมันไม่ค่อยชัด มันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่อ่ะ
ทำไม มันก็อย่างเงี้ยกับเวลาเราเร่งมันถึงจะสว่าง
เหรอไหนลองเร่งนี่ลองบิด ลองไป ไปเลยไปเลยไปนิดนึง เทุกคนดูไฟสิดูไฟ ทุกคนดูดิบ้านหลังเนี้ยเขาเพิ่งมาทำใหม่นะสวยสวย บ้านทรงแบบแนวยุโรปอะทุกคน น่า เอารถของลูกไปขี่ก่อนนะคะจะได้ลองว่ามันเป็นยังไง ไปขึ้น <laughs> นะคะทุกคน รถพ่วงนี่นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณพ่อเขาจะขึ้นโครงนะคะทุกคนวันนี้มันไม่ทัน ได้ใส่ไฟไปก่อน ค่ะแหวะแหวะค่ะ คุณแม่นะคะตามคุณพ่อมาที่สวนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคุณแม่จะ กวาดทำความสะอาดบริเวณตรงนี้ค่ะทุกคน นี่มีแต่เศษขยะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยอาตาวิ่งไปนู่นละ ให้คุณพ่อนะคะเขาไปดูลูกเขาอิทธิบาทสี่คุณแม่ทำงานก่อน เริ่มทำความสะอาดกันเลยนะคะ กว่าจะเอาไปขายหมดค่ะทุกคน ใช้เวลานานมากค่ะหลายเดือนเลย ตอนนี้เศษกระดาษนะคะต่างๆก็ไม่มีแล้วค่ะทุกคน สวนมะละกอนะคะก็ปลูกเรียบร้อยค่ะ ต่อไปนี่ก็จะ ต่อไปนี่ก็จะแบบ ไม่ค่อยแบบว่าเขาเรียกอะไรนะไม่ค่อยกังวลอะไรแล้วค่ะทุกคนต่อไปก็เป็นงานทั่วไปค่ะ แต่ก็ยังเหนื่อยเหมือนเดิมนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าไม่เหนื่อยนะ ก็ยังเหนื่อยเหมือนเดิมก็ยังต้องทำงานต้องทำนู่นทำนี่เหมือนเดิมค่ะเพียงแต่ว่าเราไม่ต้องกดดันเหมือนตอนที่แรกๆค่ะอย่างแรกๆเนี่ยหนึ่งเราโดน มะละกอเรานะคะที่มันกำลังมีลูกอะค่ะที่กำลังจะได้ขายเนี่ยน้ำมันท่วมหมดใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็ เราก็ต้องมาเริ่มใหม่อะไรเงี้ยค่ะหลายสิ่งหลายอย่างเงี้ยเนาะ แต่พอมันผ่านช่วงเราแก้ปัญหาตรงนั้นนะคะผ่านไปได้เนี่ยมันก็เลยโล่งอะค่ะทุกคนแต่ว่าปัญหาต่างๆมันก็ยังต้องมีให้เราต้องพบต้องเจอและต้องแก้ต้องไขแล้วก็ต้องทำอยู่ค่ะทุกคนมันเป็นชีวิตปกติของมนุษย์อะค่ะ เพราะเราต้องกินต้องใช้เนาะทุกคนเนาะ คุณพ่อนะคะเขาไปเอาเคียวนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะเอามาเกี่ยวหญ้าให้อิทิบาสีค่ะ ลืมเคียวต้องกลับไปเอาที่บ้าน เอาพรุ่งนี้ไว้ข้างบนก่อน No, ลูก ทุกคน คุณแม่นะคะ อยู่ใกล้อิทธิบาทสีไม่ได้เลยค่ะ ทุกคนตอนแรกคุณแม่จะกวาด เศษใบไม้นะคะ กิ่งไม้ตรงนู้นนะคะ เพื่อที่จะเอาไปไว้ตรงโคนต้นมะขามทุกคน ทีนี้อิทธิบาทสีเขาเห็นคุณแม่ปุ๊บนะคะเขาก็จะเข้าใกล้ค่ะทุกคนเขาเหมือนเขาพยายามนะคะ ที่จะให้คุณแม่นะคะ แบบ ปล่อยเขาอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งคุณแม่ก็ปล่อยเขาไม่ได้ค่ะ ทุกคนตอนนี้เพราะว่าต้องรอให้คุณพ่อนะคะ ไปเกี่ยวหญ้ามาก่อนค่ะทุกคน ซึ่งเนี่ยเขาก็แบบหงุดหงิดมากค่ะ เนี่ยเขาเดินไปเดินมาแล้วก็ลากเชือกไปไปมา จนไอ้ถังน้ำตรงนั้นนะคะทุกคนที่ตั้งอยู่ตรงต้นมะขามล้มเลยค่ะ เนี่ยคุณแม่นะคะ ต้องเว้นจากการกวาดนะคะ แบบเศษใบไม้ตรงนั้นไปก่อนนะคะ แล้วก็เนี่ยจะมาเก็บพวก ถุงต้นกล้าเนี่ยค่ะ ทุกคน เดี๋ยวรอให้คุณพ่อมาแล้วก็ไปกวาดตรงนู้นต่อ มาละคุณพ่อมาละ นั่นพ่อมาแล้วพ่อ มันพังทุกอย่างเลยพ่อ
นะ
มันพังทุกอย่างเลย
ทำไมแม่ไม่เอาออกไปอ่ะ
ก็เข้าใกล้เขาได้ยังไงล่ะ เขารอพ่อคนเดียวอ่ะ
ดีจะตายอ่ะ
เดี๋ยวบริเวณตรงนี้นะคะ ทุกคนเราจะเพาะต้นกล้าหมดเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูคุณพ่อกันทุกคน เดี๋ยวมาเก็บต่อ
นี่
รู้ไหมว่าเขาแรงเยอะมากเลยพ่อ โอ้โหพ่อแบบ
ไม่เอา
แหงนักเหมือนแบบ เหมือนเด็กถูกตามใจอ่ะ
พ่อมา
แล้วโดนขัดใจอ่ะ
การขัดใจลูก มาแล้ว
ทุกคนดูคุณพ่อไปเกี่ยวหญ้ามาให้เขาเนี่ยเป็นเข่งเลยเข่งใหญ่เลยเนี่ย
เดี๋ยว <coughs> นิ่งก่อนนิ่งก่อน นิ่งก่อนไม่เอานิ่งก่อน
แล้วพ่อไปเกี่ยวที่ไหนมาเนี่ยพ่อ
นิ่งก่อน
น่ะมาละเห็นไหมท่านผู้ชมน่ะ เห็นไหมเขาไม่ยอมพ่อแรงเขาหนัก
มานี่ก่อน เดี๋ยวก่อนรอ ให้รู้จักรอลูก
<laughs>
รอ พ่อจะเจ็บ ใครจะมาเกี่ยวหญ้าลูกกินแล้วเนี่ย
ใช่
ยกขา มานี่เลย
รีบพาเขาเข้าคอกเลย โอ้โหแบบดุดันอ่ะ
มึงนิ่งก่อน พ่อปลดเชือกก่อนปลดเชือกก่อน
นั่นเห็นไหม เรื่องกินเรื่องใหญ่ <laughs> ไปเลยพ่อไปเลย <laughs> ไปกระโดดปุ๊บ
เข้าไปเลย เข้าไป
บ่เห็นหญ้าบ่เห็นหญ้า <laughs> ลวก ฉลาดไม่เห็นหญ้า ไปวิ่งตามพ่อเลยโอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวพาพ่อนอนติดเตียงข้าวนี่แหละ <laughs> พ่อล้มอ่ะโดนยีบัตรสี่เหยียบอ่ะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ทุกคนเห็นไหมเนี่ย
ใจร้อนอ่ะ
ใจร้อนเป็นคนใจร้อนนะเนี่ย นั่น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 ฮะเนาะฮะเนาะคิดว่าแม่จะแย่งกะพ่อเนาะ หยังน่ะ เป็นอะไรหยังน่ะ ชิ้นหินไง นี่พ่อช่องนี้เขาออกได้เลยดินี่นี่
ฮะจีทินกะ
นี่ พ่อ
อารมณ์เสียกะ อารมณ์เสียใช่ไหมกะ
ไม่ให้หนูเข้าใกล้ย่าเขาอ่ะ ทุกคนดูแรงเขาเยอะกว่าแต่ก่อนนะทุกคนเขาโตแล้วอ่ะ ดูสิ แล้วอาตาไปไหนพ่อ
เข้าบ้านแล้ว
อ้าวพ่อไปเก็บแล้วเหรอทำไมไม่เก็บพ้นทุกข์ด้วย
ผู้ลูกมันได้ไป
อ๋อ เห็นทุกคนเห็นไหม ข้อของเขานะคะ หลังคานะคะก็ยังไม่ได้ไปทำเลยค่ะทุกคน มัวแต่ยุ่งลงก้ามะละกอ หนูจะออกไปทำงานของหนูต่อละเขานี่แหละเมื่อกี้เห็นเขาโวยวายโอ้โห
หงุดหงิด
หนูกวาดอะไรก็ไม่ได้เลยพ่อ กวาดต่อค่ะทุกคนนี่เห็นไหมทุกคนเห็นไหมใกล้จะสะอาดแล้ว จากตอนแรกทุกคนเห็นเนาะว่ามันมีแต่เศษกระดาษเศษขยะอะไรต่างๆเศษใบไม้กิ่งไม้อะไรเงี้ยอันนี้คือคุณแม่กวาดแล้วบางส่วนทุกคนแล้วก็ไปกองไว้ ตรงนู้นก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยจัดเก็บเอาไปทิ้งอีกทีนึงค่ะ แล้วมุมนี้เดี๋ยวคุณแม่จะกวาดพวกเศษใบเนี่ย ใบมะขามลูกมะขามอะไรเงี้ยที่นกมันกินนะคะตกนะคะกิ่งไม้เนี่ยคุณแม่จะกวาดไปกองตรงโคนมันค่ะ จะได้ดูสะอาดสะอ้านก็ตรงนี้มันจะมี ถุงต้นกล้านะคะที่มันไม่มี ต้นมะละกอแล้วคุณแม่ก็จะเอาไปกองไว้ตรงนี้รวมๆกัน นะคะทุกคน แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะคะคุณแม่คุยกับคุณพ่อนะคะที่ตรงนี้แบบยาวเลยค่ะทุกคน ยาวตรงนี้ จะเพาะต้นกล้าค่ะทุกคนยาวไปถึงจะเพาะต้นกล้าอย่างเดียวเดี๋ยวสแลนนี่นะคะเราจะ ดันนะคะไปกองไว้ที่หนึ่งเพื่อให้แดดมันส่องลงมานะคะ ตรงนี้เป็นพื้นที่ตรงนี้จะเป็นเพาะกล้ามะละกอนะคะเพราะว่ากล้ามะละกอนี่เราไม่ได้ปลูกไงทุกคน นะคะเผื่อมีใครซื้อหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะได้ขายอะไรเงี้ยเป็นอาชีพเสริมไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ นี่พื้นที่ตรงนี้ คุยกับคุณพ่อนะคะ โอเคทุกคนเดี๋ยวทำงานก่อนนะคะ ทำงานหนักต่อไปค่ะทุกคนเพื่ออนาคตที่ดีในตอนแก่ค่ะ ถ้าไม่เป็นอะไรตายซะก่อนนะคะทุกคนก็คงจะสบายแล้วมั้งคะทุกคนทำอะไรแบบเยอะแยะแล้วก็ขยันขนาดนี้ เดี๋ยวคุณแม่นะคะทุกคนเดี๋ยวคุณแม่นะคะก็ กำลังดูใน TikTok อยู่ค่ะทุกคนกะว่าจะซื้อมุ้งนะคะมุ้งที่มันเป็นแบบคล้ายๆมุ้งแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมุ้งครอบอะไม่ใช่มุ้งครอบทุกคนเขาเรียกมุ้งอะไรที่ แม่ชีหรือว่าผู้ปฏิบัติธรรมอะเขาชอบซื้อนะคะแล้วก็เอาไป นั่งสมาธิในป่าหรือว่าในแบบที่ต่างๆในวัดอะไรเงี้ยค่ะทุกคนคุณแม่กะว่าเดี๋ยวจะสั่งนะคะจะสั่งมา2อันให้คุณพ่ออันนึงก็คุณแม่อันนึงอะไรเงี้ยแล้วก็จะนั่งในสวนของเจ้ค่ะในมุมอะไรเงี้ยค่ะตามมุมต่างๆนะซอกไว้แบบนั่งสมาธินะคะ เพราะว่าช่วงนี้อะไรต่างๆเนาะปกติเราสวดมนต์นั่งสมาธิตอนเย็น นะคะ ก่อนนอนทุกคืนอยู่แล้วค่ะทุกคนแต่ว่าจะเพิ่มความเพียรนะคะแบบ ขึ้นไปอีกนะคะก็คือจะ หาเวลานะคะปลีกวิเวกเนาะเข้าสู่โคนไม้เรือนว่างป่าช้าป่าชันอะไรเงี้ยค่ะนะคะเพื่อพัฒนาจิตวิญญาณของเรานะคะทุกคนก็ยังไงเดี๋ยวก็มาดูกันนะคะ ตอนนี้ทำตรงนี้ก่อน
โมโหใส่แม่
โมโหใส่ดูนะคะ
โมโหใส่แม่ ตรงนี้เป็นไรโมโหใส่แม่โมโหใส่พี่ มีแต่พ่อคนเดียวที่ต้องมา
มีแต่พ่อคนเดียวที่เอาเขาอยู่อ่ะ
นวดนวดนวดตัว จะไปโมโหใส่แม่ใส่พี่เลย ใช่ไหม แต่ว่า
เนี่ยทุกคนเสร็จแล้วทำให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยทุกคน ทำให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะมันจะได้แบบดูดีเนาะ
เอาน้ำมาไว้
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทำอะไรมันก็ง่ายด้วยค่ะ วันนี้ทั้งวันนะคะเราเมื่อวานไปปลูกมะละกอก็เหนื่อยมากๆวันนี้ทั้งวันก็ทำรถพ่วงแล้วก็ทำงานอย่างอื่นด้วยค่ะทุกคนอันไหน มันมีบางอันก็ไม่ได้ถ่ายบางอันก็ถ่ายนะคะอย่างเช่นตอนเนี้ยตอนเย็นนะคะแทนที่จะแบบ นู่นนั่นนี่ก็ แดดร่มลมตกแล้วก็มาทำความสะอาดตรงนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยเนาะมันจะได้ดูสะอาดนะคะ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปกวาดตรงนั้นต่อค่ะ ค่ะทุกคนจ๋า เอาที่บาสีเข้าคอกเรียบร้อย นะคะ อันนี้เขาทำตกเมื่อกี้เก็บก่อน เดี๋ยวค่อยมาเก็บรายละเอียดเพิ่มเติม เดี๋ยวค่อยมาเก็บพวกเศษไม้อะไรต่างๆอีกทุกคน ช่วงก่อนงานยุ่งค่ะหลายอย่างก็เลย มีบางอย่างที่ไม่ได้เก็บไม่อะไรเนาะ แต่ก็กวาดไปก่อน นี่เห็นไหมคะทุกคน เหนื่อยมากเลยนะคะหอบเลย ต้นกล้า อย่างที่บอกนะคะว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะยาว จนถึง จากตรงนี้จนถึงรั้วนู่นนะคะ แล้วยาวนะคะจากตรงนี้ไปจนถึงนู่นนะคะทุกคน เลยคอกอิทธิบาสีไปนิดนึงค่ะ นะคะเราก็จะลงกล้ามะละกอ ต่างๆหมดเลยนะคะทุกคน เผื่อมีคนเขาสั่งซื้อต้นกล้านะคะก็จะได้มีขายให้เขาเนาะ ที่คิดเอาไว้กับคุณพ่อนะคะ นี่ก็ จะเป็น ส่วนที่คุณแม่กวาดนะคะ เมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวผ้าเต็นท์เดี๋ยวค่อยมาเก็บทุกคน เก็บพับนะคะ ให้เรียบร้อย นี่กวาดเสร็จก็มากองไว้ตรงนี้คุณพ่อบอกว่าเดี๋ยวจะ จัดการนะคะ เป็นไงคะทุกคน สะอาดแล้วเนาะ นี่ ภารกิจนะคะชีวิต พระอาทิตย์ตกดินแล้วทุกคนนะ คุณพ่อนะคะไปทำอะไรที่สวนมะละกอเดี๋ยวพาไปดู ไปไหนนะมันจะไปเก็บมะละกอนู่นนะทุกคน อ๋อใช่แล้วคุณพ่อไปเก็บมะละกอ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะ ทุกคนเห็นไหมเนี่ยมะละกอมันต้นมะละกอมันโตไวมากเลยอะ เราปลูกด้วยความรักนะ ปลูกด้วยความรักความอดทน หลายสิ่งหลายอย่างทุกคนจำภาพได้ไหมแต่ก่อนอะน้ำมันท่วมหมดอะหัวใจแทบสลายนะคะแต่เราก็เชื่อว่าการเริ่มใหม่นะคะมัน ฟ้าหลังฝนมันย่อมสดใสเสมอนะคะ ก็ เป็นภาพอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยเห็นไหมโตอันนี้ต้นใหญ่ๆทุกคน ฝั่งนู้นอีกนะคะฝั่งนู้นก็คือโตทุกต้นเลยนะคะทุกคน แข็งแรงมากเลย ขอบคุณนะมะละกอที่แบบว่าแข็งแรงนะ ขอให้มีความสุขนะ มันโตหมดแล้วทุกคน ไป เดินไวๆลูกเดินไวๆ และกลิ่นอายของทุ่งนานะคะ ได้กลิ่นอายของน้ำในคลองนะคะท้องฟ้ากว้างๆนะคะทุกคนคุณแม่แบบรู้สึกดีมากๆเลย นี่ดู ลำต้นใหญ่ไหมคะทุกคน ปลูกมะละกอผ่าแล้งไหม ไม่ค่อยมีใครทำนะคะทุกคน เพราะปลูกยากมาก เหมือนฟ้าดินเขาจะลองใจเราอะทุกคนว่าเราจะ แบบสู้เราอดทนแค่ไหนนะคะ ดูสิ คน คือจะบอกว่าเดี๋ยวเก็บนี่ก่อน คือจะบอกว่า ในโลกนี้นะคะไม่มีอะไรได้มาฟรีๆนะคะทุกคน จะได้อะไรมาแต่ละอย่างนะคะมันต้องผ่านอุปสรรคนะคะผ่านความเจ็บปวดนะคะ มันไม่ใช่ว่าจะโรยด้วยกลีบกุหลาบเนาะ ต้องอดทนทุกคนต้องมีความศรัทธามีความเชื่อมีความหวังมีความรักการลงมือทำ นะคะมันถึงจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีนะคะธรรมะก็เหมือนกันทั้งโลกก็เหมือนกันทุกคน จุดควบคุมนะคะไฟแต่ว่าช่วงนี้เราไม่ได้ใช้ไฟแล้วนะคะเพราะว่าเราใช้เครื่องสูบน้ำ คุณพ่อไปอยู่นู่น มะละกอสวนเรานะคะเป็นออร์แกนิก 100% นะคะทุกคนเราไม่ปลูกด้วยเคมีนะคะ <laughs> นี่คือมะละกอที่รอดจากน้ำท่วม ก็พอได้ขายซื้อกับข้าวอยู่ทุกคนก็พอได้ขายเอาไป หมุนเวียนบ้างค่ะไม่ได้เยอะนะคะทุกคนบางท่านก็บอกว่าเฮ้ยมันเยอะอะไรเงี้ยมันไม่ได้เยอะค่ะทุกคน เห็นไหมคะ คุณพ่ออยู่นู่น แบกอยู่นู่นพ่อทำไมไม่เอาอันนี้มา เดี๋ยวต่อไปต้องเอารถพ่อเอารถพ่วงเข้ามาในก็ได้ เก็บให้ท่านผู้ชมดูหน่อย โอเคสวยมากค่ะ เนี่ยทุกคนให้คุณพ่อเก็บตรงนู้นฝั่งนู้นแม่จะให้ทุกคนดูฝั่งนี้ก่อน ทุกคนดู นี่สิ ดูอันนี้เราปลูกใหม่นะคะทุกคนดูลำต้นมันแข็งแรงมากขอบคุณนะขอบคุณนะ นี่คือไม่ได้ฉีดยาอะไรเลยทุกคนดูมันโตด้วยความรักของมันแท้ๆเลย โตด้วยแบบความแบบ อดทนและแข็งแกร่งของตัวของเขาเองอ่ะทุกคนดูสิ เราไม่ต้องไปเติมแต่งปรุงแต่งมันเลยอ่ะ ไม่ต้องไปโลภค่ะทุกคน ดูสิเนี่ย ทำอะไรเราถ้าเราโลภนะคะเราก็ ทุกข์นะคะพอทุกข์ปุ๊บมันก็จะ ผลลัพธ์มันก็จะออกมาไม่ดีนะคะชีวิตมันก็จะวุ่นวายนะคะ นะคะ โอ้โหไกลไหมคะทุกคน ไกลมากเลยนะคะ <laughs> เพื่อท่านผู้ชมนะเนี่ยคุณพ่อแบกไปนู่นละโอ้โหมันสุกเต็มต้นอ่ะทุกคนเรามัวแต่ไปปลูกมะละกอฝั่งนู้นอ่ะแล้วเราไม่มีเวลาเลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปตรงนี้ เนี่ยต้องเดินข้ามเห็นไหมรั้วทุกคนเห็นรั้วเราไหมเราทำขึ้นมาตอนนั้นอ่ะมันมีวัวนะคะน้องวัวเขาเข้ามาใช่ไหมซึ่งเราก็ไม่ได้แก้ปัญหาที่เจ้าของวัวนะคะเราแก้ปัญหากันเองเนี่ยโดยการเอาลวดนะคะมาขึงอ่ะทุกคนนี่ <laughs> สุดยอดอ่ะ เพราะเราไม่อยากมีปัญหากับใครอ่ะมีปัญหากับคนเนี่ยทุกคนมันไม่ใช่ดีนะ เพราะว่าบางทีอ่ะ บางคนก็แยกแยะได้นะคะอันไหนดีไม่ดีอ่ะแต่บางคนเขาจังเราเลยนะคะไม่ชอบเราเลยนะกลายเป็นศัตรูกันอ่ะโดยไม่ใช่เหตุอ่ะทุกคน เนี่ยเราเลยว่าแก้ที่เราแก้เขาไม่ได้เราแก้ที่เราง่ายกว่านะคะ เนี่ยมันแมงกินอ่ะแต่มันก็ยังโตเห็นไหมคะ คุณแม่พยายามบอกคุณพ่อเสมอว่าอย่าไปเร่งทุกอย่างอย่าไปเร่ง ให้มันทำเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูแลใช้จุลินทรีย์ลดมันไป ดูทุกคนดูดิ โหย พุทโธธัมโมสังโฆนี่ สวยงามมาก เนี่ยสองฝั่งเลย ดูนี่ เมื่อกี้คุณพ่อเก็บต้นนี้ไป เนี่ยมันคอมันเริ่มจะหมดแล้วเขาเรียกว่าคอเนาะ มะละกอเนี่ยมันจะมีเป็นชุดๆนะคะทุกคน มันไม่ใช่ว่าโตตลอดโตทุกคนนะมันจะมีเป็นคอเป็นคอเขาเรียกอ่ะ อันนี้ต้องคอต้องรอหมดแล้วก็หมดไม่ต้องรออีกอ่ะทุกคน นี่ เดี๋ยวคุณพ่อเขาจะกลับมาเก็บอีกนะคะทุกคน ยังเก็บไม่หมดเลยทุกคนเห็นไหม นู่นอีกหลาย ไอ้นี่เลยอ่ะ หลายต้นเลย นี่เห็นไหมคะ ขอบคุณนะขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณมากๆนะมะละกอ ขอบคุณทุกอย่างเลยค่ะ บนโลกใบนี้ในจักรวาลนี้ ดูทุกคนดูมีใครอยากกินไหมคะ มะละกอปลอดสารพิษนะ นี่ <laughs> มะละกอปลอดสารพิษปลูกด้วยความรักด้วย เดี๋ยวคุณแม่จะพาไปทุกคนไปดูต้นนู้น เห็นแต่ไกลเลยว่ามันดกมากทุกคนดูอันนี้ก็กำลังโตดูดิ ต้นมันอะ นี่ทุกคนดู โอ้โหต้นนี้เหลืองอลามมากเลยทุกคน เห็นไหม ว้าวสุดยอดไหมทุกคนสุดยอดไหมเนี่ย นี่ ทุกคน โอ้โห สุดยอดเลย สุดยอดสุดยอด ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวคุณแม่ก็พาชมแค่นี้แหละนะคะหลังจากทำงานนะคะเดี๋ยวคุณรอให้คุณพ่อเขามาเก็บอีกชุดหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วค่ะ ไปพ่อดุกลับบ้านแล้วแล้ว ดุ นี่ก็โตกำลังโต ต้นนี้คุณแม่เป็นคนขอให้คุณพ่อเขา ขอคุณพ่อไว้นะคะทุกคนดู <laughs> ตอนแรกคุณพ่อเขาจะเอามันทิ้งแล้วนะคุณแม่บอกว่าให้โอกาสเขาได้มีชีวิตต่ออีกหน่อยนึงทีนี้เขาออกลูกดกมากเลยทุกคนดูสภาพเขานอนอย่างนี้เลยอ่ะเขารอดจากน้ำท่วมอ่ะทุกคนดูดิเขาเก่งมากเลยเนาะ เนี่ย สุดยอดเลยอะ ทุกคนนะคะว่ามะละกอของเรานะคะ ตอนน้ำท่วมอ่ะมันเสียหายไปประมาณ เกือบ 400 ต้นอะค่ะทุกคนนะคะ แบบลูกนี่ดกเต็มต้นเลยนะคะ แบบ เป็นอะไรที่แบบ ทุกคน แต่ก็เชื่อว่ามนุษย์ทุกคนนะคะ ต้องเจออุปสรรคอยู่แล้วค่ะทุกคนมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ของมนุษย์เราอะเนาะของธรรมชาติอะนะคะมันก็เป็นเรื่องปกติแหละ มันอยู่ที่ว่าเราอะนะคะ จะเข้าใจธรรมชาติได้ลึกซึ้งมากแค่ไหนแค่นั้นเองนะคะ แต่ตอนนี้มันก็ภาวนานะคะ ว่าอย่าให้ปีนี้อย่าให้น้ำมันขึ้นจนท่วมอีกนะพ่อเนาะ
ไม่ท่วมแล้ว
ไหนพ่อบอกท่านผู้ชมที่ไปเก็บอีกใช่ไหม
ไปเก็บอีกครับไอเรีย เนี่ยเบอร์เต็มให้เลย
ใช่ค่ะทำไมพ่อ
นะ
พ่อวาง
กล่องโฟมแตก
อ้าวกล่องโฟมแตกทุกคน โอเคค่ะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขออนุญาตปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันค่ะ นางสาวไทยกำลังเดิน <laughs>